ทานสะเดาแล้วดียังไง วันนี้ตามมาดูประโยชน์ของสะเดาผักพื้นบ้านรสชาติขมปี๋แต่บอกเลยว่าสรรพคุณของสะเดานั้นมีแน่นๆ เมนูเด็ดปีละครั้งอย่างสะเดาน้ำปลาหวานเป็นอะไรที่ต้องห้ามพลาด ซึ่งสะเดานั้นเป็นผักพื้นบ้านสมุนไพรไทยสารพัดประโยชน์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุ สะเดาเป็นพืชที่ให้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นดอก ใบลำต้นราก และผลถ้าอยากรู้แล้วว่าทานสะเดาแล้ว ดียังไงก็ตามมาดูกันเลย หนึ่ง ช่วยขับสารพิษตกค้างในร่างกายเพียงนำใบสะเดามาต้มกับน้ำแล้วจิบทานตอนเช้า สอง ช่วยกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ใบและเมล็ดสะเดาจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรีย เชื้อไวรัสและเชื้อราจึงช่วยบรรเทาอาการเชื้อราบนผิวหนังและเล็บ สี่ ช่วยบรรเทาอาการของโรคผิวหนังอักเสบ ผดผื่นลมพิษและสะเก็ดเงิน ห้า เมล็ดสะเดาและเปลือกต้นช่วยลดอาการปวดและบวมในข้อ รักษาอาการของโรครูมาตอยด์เกาต์และโรคกระดูกพรุนโดยการนำมาสกัดเป็นน้ำมันแล้วทาในบริเวณที่มีอาการ หก ช่วยระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เจ็ด กระตุ้นน้ำดีช่วยทำให้ร่างกายเจริญอาหาร อยากอาหาร แปด มีคุณสมบัติช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยรักษาโรคเบาหวาน เก้า ใบแก่ของสะเดานำมาบดผสมน้ำแล้วชโลมให้ทั่วศีรษะจะช่วยรักษาโรคเหาได้ สิบ ดอกสะเดาช่วยบรรเทาอาการของโรคริดสีดวงทวารได้ สิบเอ็ด ช่วยบรรเทาอาการปัสสาวะขัด สิบสอง ช่วยบรรเทาอาการไข้แก้ร้อนใน สิบสาม ดอกมีฤทธิ์ช่วยขับเสมหะบรรเทาอาการคันคอ สิบสี่ มีส่วนช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น ช่วยบรรเทาอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ สิบห้า ยอดอ่อนและดอกสะเดาจะช่วยบำรุงธาตุลม สิบหก ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรเทาอาการท้องผูก รักษาอาการท้องร่วง สิบเจ็ด ช่วยบำรุงเหงือกและฟันรักษาอาการติดเชื้อในช่องปากโรคเลือดออกตามไรฟันโรคเหงือกอักเสบ สิบแปด ช่วยบำรุงผิวพรรณและเส้นผม สิบเก้า มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเนื้องอกและโรคมะเร็ง ยี่สิบ สารพอลิแซคคาไรด์และสารลิโมนอยด์ในสะเดามีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งบางชนิด อย่างไรก็ตามควรรับประทานอาหารที่หลากหลายและครบห้าหมู่เพื่อสุขภาพร่างกายที่สมดุลและแข็งแรงค่ะ